กูถ่ายแล้ว อ้าวเลยนะ สวัสดีครับ พวกเราก็คือ
สวัสดีครับ
ไอสัตว์ไปพูดไปจบแทรกก็
อะไรเอ้ยอย่าลอยดิเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเปิดเกมก่อนดี
กากชื่อดิกากชื่อกันดิยิงกันนะ สวัสดีครับพวกเราก็คือ
เอ้ยอะไรเนี่ยขี้โกงกันดิวะ
โอ้ยแม่งอยู่ต่างเลย
โอ้อะไรวะ
พวกเราก็คือโซสเคียปนะครับไม่ใช่สคริปต์
ไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ เราคือ SOULSKIP นะครับ
ไอ้นั่นชื่อว่าปอนนะครับเดี๋ยว
ผมคือ
ผมชื่อว่าบาส
ฟิวนะครับเนี่ยฮะ
บาสครับบาสจำไว้ให้ดีครับ
เดี๋ยวผมจะมาล้างแค้นครับวันนี้
ผมยังข้างนี้ตัวเดียวมันจะล้างแค้นนะครับ
สดกันไหมครับสดไหมครับยืนสดไหมครับยืนสดไหมครับ
เกมนี้เกมอะไรก็ไม่รู้ครับเราก็หามาจาก
สดสู้ไหมครับสดสู้ไหมครับสดสู้ไหมครับ
ความเน็ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นไม่เป็นนะครับ
ชีพ เสียเปรียบว่ะ
เราไล่ตื้อมันอยู่ครับ เอาอยู่ครับ
นี่เล่นบูติกตั้ง300ทำได้ไหม
นี่ครับ
ฮะฮะตายเบย
อ้าวมึงตายวะ เนี่ยเราก็จะมาหนุกหนานนะครับจาก
อุ้ย เจ๊กี้
Y8 นะครับ หามาได้ไงก็ไม่รู้ครับ
บาสแหอะไรอยู่ข้างฝา
แหอยู่ข้างฝา นี่วะ ที่จะโดน
ผมครับเอ้าโอ้โหแพ้ตลอดเลยวะ
มาเลยโอ้โหผมชนะกันนะครับไอ้นี่มันกาก
คุณโปให้ไหมครับ
ไม่ใช่โปรครับ ระดับผมมันขั้นเทพนะครับ น้องแต่งปืนทางนี้
มดอะไรกล้ามใหญ่
มดมะพร้าว
ครับ คำตอบคือไม่รู้ครับ
เวนมึงไปตายซะไอ้สัส ผมจนได้ซื้อปืนนะครับแต่ก็แพ้มัน
นี่เรื่องหนึ่งครับโอ้โหโคตรดีใจเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหดูถูกกูแต่กูให้เหยียบนี่ครับ
เฮ้ย อย่าหวังเลยน้องเอ้ยมันจะได้สู้พี่
ปืนเราก็ขั้นเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวมันได้รู้
อย่าหวังเลยว่าจะได้ไฟสดนะน้อง
ซึ้งนะ ว่าความหนาวมันเป็นยังไง ไม่แบก คือไทยแองหัว
เฮ้ยอะไรวะ
มึงอย่าเปรียบพวกนะครับ
โอ้
แต่มันยิงไม่ตายทีเอาตายครับไหนยิงตั้ง10
ยแจกเอาตาย
นัด
เลยเรือจะไฟ
11 หรอ10 นัด
ได้วะเสียเปรียบทุกโคตรเลย
รักมั่นนะ เราก็จะมาซื้อต่อแต่
ไม่ใช่สิ
ก่อนซื้อสักนี้ครับ
เราแพ้หรอวะ
เสริมความเท่ให้กับปืนนะครับ ตอนนี้ชอบมาก
เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ
ระวังตัวครับจะโดนไฟโดยไม่รู้ตัว ไม่
ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะใช้ปืนอะไรอ่ะใช้ปืนอะไรอ่ะตัวเธอ
กูแล้ว มองไม่เห็นตาย
ใช้ปืนอะไรอ่ะตัวเธอ
เราซื้อปืนมาครับ
ตัวเธอใช้ปืนอะไรตัวเธอ
ปืนอะไร M4A1 ไม่รู้จัก ตามนี้เราจะ
ตัวเธอเรายังไม่เปลี่ยนปืนเลยนะ
เป็นหน่วยซุ่มยิง โอ้ย คิดว่าจะได้แดกกูเหมือนเที่ยวครับคือมึง
ผมหลบซ่อนตัวในความมืดครับ ทำไมคุณคิด
กูเห็นนะครับ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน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 
ยิงไม่โดนเลย
อยู่ไหนวะข้างบนเหรอ
เลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้เว้ย
เออ อ่าฮะ
มึงเราก็
มีจะไฟ โอ้ยตาย
เกมนี้ก็จะแนะนำว่ามันดีครับ
โอ้เวรกรรม ตายปึ๊
เวลามีอะไรเบื่อๆ
อย่างนี้มันต้องมีล้างแค้นครับ
ล้างแค้นมาครับ เราไม่กลัว
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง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 ไงอย่าลอยนะไม่มีนะไม่มีนะ
เกมนี้มีแป๊บเลย
ผมติด red dot ครับ
โอ้โห
สิครับเอาสิครับเอาสิครับเอาสิครับสิครับเอาสิครับ
พึ่งเนี่ยพึ่ง
อย่านะอย่านะตัวเธอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เอา เลือดเหลือเท่าไหร่วะยิงถูก
ติด flashlight ด้วยนะ ไอ้กระสุนหมดจีเลย
เอาหมดตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาตาย
ไอ้ขี้โกง
โอ้โห ขี้โกงครับ ต่อไปนี้เราจะเป็นหน่วยซุ่มยิง แต่ใช้ปืนนี้ก่อนนะ
เจ็บใจเบย เอ้ยขึ้นเลย โอ้ยปืนแรงชิบหายเรายังไม่เปลี่ยนปืนเลยนะ
เลือดเหลือเท่าไหร่วะ
เอ้ย
ตาย กูยอมแพ้วะ
อย่าหวังน้องเอ้ยอย่าหวังเลย
น้องได้รู้ว่า ความหวังของกูมันที่หนึ่งเว้ย
ติดสกูปมาฮะติดสกูป เอ้ยเอ้ยเฮียอะไรวะเอ้ย เอ้า
ตายครับเจอสไนสอย
ลงเลย โอ้ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตัว
เราต้องซื้อ
เลยรักสนุกสไนก็ไม่มีกล้องจะเอามาทำไมอ่ะ
เสียงใครวะ เราต้องซื้อกล้องเอาเองนะเกมนี้
ยังไม่ได้ติดกล้องสไนว่ะลืมแล้วเอาสไนเปล่ามาเล่นอ่ะ
ใช่เปล่าไม่สู้สไนนะ
สไนไม่ติดลำกล้องไม่ติดสกูปนะฮะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอลเฮ้ยเฮ้ยบอลแหลกขั้นเทพเลยว่ะเอ้า
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้
ตัวมึงโคตรแหลกเลยว่ะ
ย เอ้ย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 
เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ตาย
อุ้ยหนักเฉยๆหนักเฉย
โหมันแหลกขั้นเทพเกินไปนะไอ้หมอนี่
ๆอุ้ย โอ้สับ ก็อีกแล้ว อย่าลอยเรานะอย่านะอย่านะไม่มีวันนะคือเธอ
ทำไมมันไม่เปลี่ยนอาวุธนะครับรู้สึกว่ามันจะแหลกทั้งเทพมาก
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
ปั๊บ
เกือบตาย
โดนเนี่ย
เอ้ย
โดน นะครับ
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
เต้นเต้นเพิ่มเลือดได้ไหมวะเยอะเยอะเยอะ
คุณทำอะไรของคุณ เออเออโอ้
ไอ้เหี้ย
ยเสียเปรียบขนาด เอาซาเอาซาอีกบาเลย
เพิ่มเลือดสไนครับ
แม้ค่า3 ตาย 9เก่งจุงเบยตัวเรา
เราได้ปืนโหดนะครับ ไม่ดวลกันอีกเหรอ ไม่ไฟเหรอพี่เหรอไอ้หนู
สดมีดไหมครับสดมีดไหมครับสดมีดครับเอ้ยแค่หามเลยอ่ะ
ไม่ตาย ไม่
อ๋อตายอีกโอ้
ตาย ชนะแล้วครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเสียเปรียบบุ้ย
ชนะขาดแล้ว ตูชนะขาดครับ
อ๋อจบเกมเลย ล้างแค้นครับอย่างนี้ต้องมีล้างแค้นครับ
โอเคได้ไอ้หนู
อย่างนี้มันต้องล้างแค้นนะ
หนูเด็กพี่น้อยเกินไปใช่ไหมครับ
มันไม่ได้นะครับ
โยนระเบิดตัวไหนวะ
แหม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  นัดเจอกันตัวตัวปะเตอร์
มาเลยจ้ะอีหนู
กดเลขนะครับ
ฮะ
กดเลขหนึ่งกันครับผมถึงจะสู้ครับ
มาเลย ผมกดเลขสี่
ผมใช้มีดครับมาครับมาส่งมีดกัน
ผมกดเลขสี่
มาครับ เฮ้ยอะไรวะเลือดหายเลย
ระดับคุณ
เฮ้ยเอาบาสแหลกอ่ะ
มันยัง
หายเบย
เอาไอ้อีโกง
เอาอุ้ย
ระดับนี้
เฮ้ยเสียเปรียบได้ระเบิดเฉย
ไอ้ขี้โกงครับ มาดวลสั้นกันมา สั้นเรา กากมากนะครับ
ว้าย ลงมาสิครับ เฮ้ย
รู้ไหมครับเมื่อกี้ปืนอะไรครับ
ไล่เหรอท่านี้ไล่ไล่เหรอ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 ไล่
เอ้ามึงไม่ได้
ไล่เหรอ
ไม่เกรียนครับ เอา
ความเกรียนคือสมบัติของชาติ
ต้องจากนะครับ
ซึ่งมันจะเป็นเลิศและยอดดี สิครับ
เราเจอไฟแน่
ผมไม่ติดเลดดอทครับ
ดีมาก
ใช่อย่างนั้นนะฮะ
อยากกลับบ้านอยากนอน
หาผมเจอไหมครับ
คุณมีเมียไหนครับ เงียบมากเสียงมอเตอร์ไซค์มาไงก็ไม่รู้ครับในเกม
อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้โหโห ข้างบนเหรอ เอ้ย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 เอาสิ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 
ครับ
นัดล้างตาครับ
ครับเดี๋ยวมาแป๊บนึงอย่าเพิ่ง ฮะ
สเปรย์โมเลยอ่ะเอาเซ่
มานะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โหยังไม่เอาเมื่อกี้
คุณมาครับคุณล้มทำไมครับ อยู่ดีๆคุณก็ล้มคุณเป็นไรเหรอครับ
เมื่อกี้ชักตายครับ ระบบอัตโนมัติยืนนานเกินไป2 วิ นี่โอ้โห
โอ้ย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  มันไม่ได้เลยครับ เออหัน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  แดงแล้วแดงแล้ว
เจ็บปวดมาก <laughs> เฮ้ยจิตขึ้นไส้เว้ย
โอ้ยปืนอะไรมันวะ
ปืนนั้นไหนครับเราไปปรับ
B5 ไงนะโอ้โห
แต่งนะครับ
ไอ้ขี้โกง
ไม่ได้ขี้โกงครับเรียกว่าโคตรเกรียน มาดวลกันอยู่ไหมครับคุณผู้หญิง
สดปืนพกกันไหมครับ
โอ้โหคนตีเลย
ปืนพกกันครับกลางสนามครับเอาลอยเหรอ ผมถือพกนะคุณ อะไรวะเราถือพกอ่ะ
โอ้โหปืนโคตรเสดิร์ดเลย เดี๋ยว ไม่ทันนะ คุณมี
ตายยังเอ่ยตายแล้วเหรอ
ปืนไม่ใช้ไหมเนาะ
อันเนี้ยแพ้พกยังนะโหย
โอ้ผมไม่เก่ง แล้วตามนี้เอาคืนได้เวลาจัดหนัก
ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยคุณสอยผมอยู่ไหนอะ ผมไม่ให้คืนครับผมจะฆ่าคุณครับ หวยเซาเทียนก็ฆ่าพ่อข้า ข้าไม่ได้ฆ่าพ่อเจ้า
ว่า กูฆ่าพ่อมึงแล้วกูจะฆ่าแม่งตาม เอาเวนครับกระตุกหลุดครับ เมื่อหลุดนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน
คุณอย่างแรกอะก้าวโคตรช้าเลยอะ
อย่าเพิ่งกูหลุด
หัวอีวะ
คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปก็มาต่อกันครับ เงี้ย
ก้าวช้าชิบหายเลย
ชัวชัวเงี้ย
<laughs>